คร เมืองประมงดงโรงงาน ลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์ ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม ซุมกาลีกาลีกาลีซุมกาลีกาลีซุมกาลีกาลีกาลีซุมกาลีกาลีซุม มาเถิดมาสรรเสริญพระเป็นเจ้า ให้พวกเราสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงไถ่โทษเรา ให้พวกเราพ้นทาสเป็นไท ซุมกาลีกาลีกาลีซุมกาลีกาลีซุมกาลีกาลีกาลีซุมกาลีกาลีซุม จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ขอบคุณพระเจ้า